ไปต่อกันที่ภารกิจของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบวาตภัยในตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมทั้งกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจและรถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะลงพื้นที่ตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบตามแผนบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม โดยทางหน่วยนะคะได้ร่วมกับกองพันเสนารักษ์ที่แปดกองพลทหารม้าที่หนึ่งที่ทำการปกครองอำเภอหนองไผ่องค์การบริหารส่วนตำบลกองทูลตลอดจนพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะเข้าดำเนินการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้กับนายโสมแก้วดวงในอายุ เจ็ดสิบสาม ปีหลังบ้านได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัยที่เกิดขึ้นในห้วงก่อนหน้านี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนนะคะโอกาสนี้ค่ะทางผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก ยังได้พบปะพูดคุยให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นและน้ำดื่มสะอาดของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้แก่นายโสมด้วยค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนผู้ประสบวาตภัยค่ะ